ทีมงานของดาวดวงใหม่นะครับ มีมาในสีเสื้อของเจเน่านะครับ ทีมงานของดาวดวงใหม่ แล้วมาเตี้ย แบ่งแล้วว่า ยัง ไปลาไป ห้า สี่ ทวนตัวเลขกันนะครับเด้อทวนตัวเลขกันนะครับ ผู้ใดอยู่เลขใดแผลใดเพราะว่าฟังๆแล้วมันหลายแผลนะครับเรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกบอง ขึ้นสูงสูง ลงซาตกไกลๆได้หลายๆปฏิแมนดาวดวงใหม่ บวกเจเน่าสังลุยจงโชคดี3 2 1ไป กับลุ้นกันเบิ่งกันนะครับ ลุ้นกันเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เริ่มติด ยังบ่ได้เวลา เริ่มติดเริ่มเบรก 40เอาในตำแหน่งที่งาม 50หัวไฟ เปิดเรียบร้อย วัดกันตลอด เริ่มต้นหางสี่ เอาวัดที่มันเก็บเสียงควัน จะหน่อยเพื่อมันเขาหมอกนะค ทางดีเยี่ยม
ลมแรง